Progress reached one hundred percent. We crossed the stars and landed on Ida.
Please, Zeke.
Building up our own home. Feeling the blazing heat in Vera. Facing fear of the abyss. Our trip to the Wonderland has just begun.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ พี วี นะครับของ Tower of Fantasy นะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เกมก็เปิดตัวในเซิร์ฟเวอร์ Global ได้มาครึ่งปีแล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ ก็มีอัปเดต patch กันมาหลาย patch เลยนะครับ ล่าสุดก็เป็น สองจุดสาม เนาะนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับของ Tower of Fantasy นะต้องบอกเลยครับว่ามีของแจกแล้วมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยแล้วกันเนาะนะครับ นี่ครับ เราสามารถเข้ามาดูในเกมได้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ลงชื่อเข้าใช้ เจ็ด วันนะครับ ก็จะสามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับอันนี้ก็กิจกรรมก็จะมีตั้งแต่วันที่ สอง แล้วนะครับ สอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็อย่าลืมมารับของกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับการอัปเดตแพท สองจุดสาม แล้วก็การเฉลิมฉลองครึ่งปีเนี่ยนะครับ การเติมเงินนะครับ แพ็กเกจเติมเงินทั้งหลายเนี่ยที่เป็นคูณสองในครั้งแรกนะครับ จะถูกรีเซ็ตเลยนะครับ เนี่ยสังเกตว่าของผมนะเคยเติมแพ็กใหญ่ล่าสุดไปแล้วนะครับ ก็ได้ทำการรีเซ็ตแล้วนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเติมใหม่เนี่ย จะมีเขาเรียกว่าของขวัญในการเติมครั้งแรกเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่เราก็จะได้ตัวไอตัว Tanium นะครับ อีก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ อ่า นะครับ อันนี้คือดีมากๆเลย แล้วก็ผมอยากจะขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกมนี้นะครับ แบบ Official นะครับ ทาง Tower of Fantasy เนี่ยก็มี ตัวเว็บไซต์ Official นะครับให้ให้ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเติมได้นะครับ ก็จะเป็นของ Razer นะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับเป็นการเติมแบบ RazerGold นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปเติมได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็กดไปที่เว็บ Midas Buy นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมกดให้ดูแล้วนะปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัว ลิงก์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปที่ Tower Fantasy นะครับ เนี่ยกดเข้าไปครับ เราก็สามารถที่จะกดเติมเงินตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ สามารถเลือกแพ็กเกจที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับ ก็มีหลายแพ็กเกจมากมายเลยนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะ แล้วก็สามารถเลือกนะครับว่าเราจะเติมผ่านอะไรนะครับ ตัว credit card ไหม True Wallet หรือเปล่านะครับ RazerGold ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ส่วนวิธีการเติมครับง่ายดายมากๆนะครับ เนี่ยเราก็ดูในเว็บไซต์นี้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ description ให้นะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยก็เหมือนที่ผมผมเปิดเมื่อกี้นะครับ กดเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ ยู ไอ ดี แล้วก็วิธีชำระเงินนะครับ เลือก RazerGold ไป นะครับ แล้วก็เลือกวิธีเติมครับ เอาแบบไหนนะครับ เลือกปุ๊บกดชำระเงินทันที นะครับ เนี่ยแล้วก็มันก็จะพาไปตรงที่ชำระเงิน นะครับ แล้วก็สามารถจ่ายเงินแล้วก็เติมได้เลยนะครับ นะ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทั้งบนมือถือและบน พี ซี เลยนะครับ ราคา Tanium นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ แพ็กเกจนะ สูงสุดนะครับ ตัวแพ็กเกจ สามพัน เนี่ยได้ Tanium หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ได้ Dark Crystal แถมครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเติมผ่าน RazerGold นะครับ ก็เดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์ description ไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นการเติมผ่าน Official เลยนะครับ ตรงนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมช็อกโกแลตเปี่ยมรักนะครับ ในกิจกรรมนี้ครับเพื่อนๆต้องทำช็อกโกแลตนะครับ ไปให้ตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับ เพื่อรับของรางวัลนะ วิธีทำช็อกโกแลตครับง่ายๆเลยนะครับ กดตรงนี้ครับจะมีคู่มือการทำช็อกโกแลตอยู่นะครับ เนี่ยเรากดเข้าไปเราจะรู้เลยครับว่าส่วนผสมเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าแต่ละอันนะครับหาที่ไหนนะครับ กดตรงนำทางตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกเลยครับว่าผงโกโก้อย่างเงี้ยหาที่ไหนนะครับเนี่ยอย่างเช่นผงโกโก้บอกว่าสามารถรับได้จากการเปิดหีบสมบัติในเวล่าและเข้าใน gameplay ใหม่หรือซื้อได้จากช่างทำช็อกโกแลตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถรู้เลยครับว่าที่มาเนี่ย ไปหามาจากไหนนะครับ พอหาครบก็ ลงมือทำช็อกโกแลตครับ แล้วก็ให้แก่ตัวละครที่เราชอบนะครับ อันนี้ของผมก็ทำครบหมดแล้วนะฮะ เนี่ยครับ ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ สูงสุดก็เป็นนิวเคลียสทองนะครับ แล้วก็ธุลีคริสตัลพลังงานอีก สี่ร้อย นะครับ นี่ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะ เอาละครับ ถัดไปนะครับ จะเป็นตัวกิจกรรมธีมแล้วนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการโหวตสุดยอดคู่หูผจญภัยนะนะครับ เราก็กดเข้าร่วมนะครับ หลังจากที่กดเข้าร่วมนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้เราจะต้องเลือกตัวละครที่เราอยากจะสนับสนุนนะครับ โดยการสนับสนุนเนี่ยเราต้องใช้แท่งไฟตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้เกิดว่าผลรวมการสนับสนุนทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถึงตามค่ากำหนดด้านล่างเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลตามด้านล่างนะครับ โดยแท่งไฟเนี่ยหาได้จากไหนนะครับ หาจากการสนับสนุนรายวันนะครับ เราก็ต้องทำภารกิจตามด้านล่างนี้นะครับ อย่างเช่น ล่ารางวัลสี่ภารกิจ แชร์หน้ากิจกรรมนี้หนึ่งครั้ง เวลาที่ออนไลน์เกิน สามสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาแต้ม Active วันนี้ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มอย่างเงี้ย ก็จะได้แท่งไฟมานะครับ แล้วก็จะมีภารกิจการสนับสนุนธรรมดาด้วยนะครับ ก็รายละเอียดตามนี้นะครับ ก็สามารถทำสนับสนุนรายวันได้นะครับ ทั้งหมด สี่ร้อย แต้มต่อวันนะครับ แล้วก็เราสามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับ เชิญเพื่อนก็จะมีโค้ดของเรา แล้วก็แชร์ไปในโซเชียลมีเดียนะ ถ้าได้แต้มตามที่กำหนดนะครับ ก็จะแลกของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมทำกันนะ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นของขวัญครบรอบครึ่งปีนะครับ อันนี้ครึ่งปีแบบสองแล้วนะครับ ก็แค่ล็อกอินครับ แล้วก็กดรับได้เลยนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะสามารถรับได้ทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับ ก็ล็อกอิน เจ็ด วันนะครับ ภายใน สามสิบ วันเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลครบแล้วนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นแคปซูลเวลานะครับ อันนี้เราสามารถดูได้ครับว่าเราแบบผ่านกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับ ในรอบครึ่งปีนะ อันนี้นะครับ พอกดเข้ามาครับ ก็เราจะต้องกดเพื่อยืนยันตัวตนนะ นี่ครับ พอเรากรอกเรียบร้อยครับ มันก็กดเปิดใช้งานนะครับ พอกดเปิดใช้งานปุ๊บ เขาก็จะมีภาพนะครับ ว่าสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้ครับ <laughs> เราทำอะไรมาบ้าง อย่างเช่นอันนี้แบบคุณผ่านการตายจากการตกที่สูงมาแล้วทั้งหมด สี่ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยครับ ก็จะมีการบรรยายเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกความทรงจำตรงนี้ได้นะครับ กดบันทึกไปนะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้มันมีกิจกรรมที่สามารถเอาไปแชร์ตรงนี้ได้นะครับ ในทาง อ่า Facebook Official Page นะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเซฟภาพแล้วก็ส่งไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สามารถดูตรงอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูเนาะ เอาละครับ สุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นปาร์ตี้ฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นกันนะครับ มีทั้งหมด สาม กิจกรรมด้วยกันนะครับ ได้แก่น้ำแข็งและเปลวเพลิง ผลไม้ระดมยิงครับ แล้วก็หมัดหนักนะครับ โดยน้ำแข็งและเปลวเพลิงเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เริ่มมากิจกรรมแรกเลยนะครับ รางวัลเนี่ยจริงๆต่อวันเนี่ยรับได้ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าตอนวันนี้เนี่ยเหมือนกับรางวัลที่ได้รับเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับ สามพัน แล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับกิจกรรมนี้นะครับ วิธีเล่นไม่ยากนะครับ ถ้าเรากดจับคู่เข้าไปนะครับ มันก็จะสุ่มครับว่าเป็นทีม เปลวเพลิง หรือว่าเป็นทีมน้ำแข็งนะครับ หลักๆก็คือมันจะมีผลึกมาให้นะครับ เราจะต้องป้องกันผลึกของเรานะครับ ถ้าเราอยู่ทีมน้ำแข็งก็จะเป็นผลึกน้ำแข็ง อยู่ทีมเปลวเพลิงก็จะเป็นผลึกเปลวเพลิงนะครับ เราก็ต้องปกป้องนะครับ ตัวผลึกอันนี้เอาไว้นะครับ แข่งกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใครที่ ตัวผลึกลดน้อยเลือดลดน้อยเยอะที่สุดนะครับ ก็จะแพ้ไปนะครับ ใครที่เลือดเหลือเยอะสุดชนะไปนะครับ ศัตรูจะมาเป็นเวฟเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเวลาผ่านไปศัตรูก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าชนะจะได้เจ็ดร้อยแต้ม แพ้ได้สามร้อยแต้มนะครับ ก็จะเป็นรางวัลเป็นเหรียญนะครับ แล้วเอาเหรียญเนี่ยสามารถไปแลกในร้านค้าได้นะครับ เนี่ยตรงเหรียญพวกนี้นะ นะครับ เราสามารถแลกในร้านค้าได้เลย นะ ก็เป็นของดีๆทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมแลกกันนี่ มีนิวเคลียสแดงด้วยนะครับ เราก็แลกเลยละกัน นี่จัดไปสองอันนะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกัน นะ นะครับ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ การ อัปเดตนะครับ กิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับของ Tower of Fantasy นะ ต้องบอกเลยครับว่า มีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับ รับของรางวัลกันไปนะ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับเข้ามารับชมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ เจอกัน